ตอนนี้จะเป็นการเอาออกแล้วนะครับผม ดึงออกมาพร้อมกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วออกได้แล้วเนี่ยออกได้แล้ว
อื ม ดูข้างในครับ อันนี้เป็นเว็บร้อย ไม่เรารู้ว่ารุ่นปีไหนนะครับ ตอนแรกว่าจะวางเครื่องร้อยห้าสิบ มันไม่มี เดี๋ยวให้เขาผลิตมาก่อนเว็บร้อยห้าสิบ
คือหลายอยู่ ฮะ คือหลายอยู่
มีอะไร
ว่าเขาเปลี่ยนแต่ตัวนี้มาบ่
อืมอันนี้ไม่ใช่หมกนะครับอ่อม
อ๋อม
อ่อมคาบูถ้าใครอยากรู้วิธีอ่อมคาบูก็ เม้นมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ครับ
อ๋อม
วิธีทำอ่อมคาบูเว็บร้อย
เพื่ออะไรอย่าง
ก็ได้มาของใหม่ของใหม่
ไม่ตอนนี้บ่ต้องไทยก็ได้ดอกอย่าคน
อืมใส่ไปเลยเขา
กำลังวิจัยกัน
เขาจะได้รู้ขั้นตอนนะครับ
กำลังวิจัยว่าสิโม้เอาเอาของเก่าโม้กับของใหม่ โอ้ขนมนี่ใส่เต็มหน้าดีครับ เต็มหน้าครับแกว่า โม้ใส่ ไปตัวเก่า
อยู่ช่วงพักนี้ก็ฟังโฆษณาจาก ญี่ปุ่นไปก่อนนะครับ
ญี่ปุ่น โอ้เป็นร่องเลย
ไหน อ๋อนี่ครับสาเหตุที่เปลี่ยนคือมันเป็นร่อง แบบว่าแบบว่ามันแรงเกินไป
นี่ สีเด เราจะมาดูคลัตช์ที่เราเปลี่ยนไป
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปยังไม่ได้ถึง
ไม่ได้ขี่ด้วยซ้ำ
ประมาณ สามสี่ เดือนแต่รถไม่ค่อยได้ขี่ รถก็น่าจะประมาณวิ่งได้ประมาณ ร้อยกิโลหลังจากทำลูกมาแล้ว
โอ้ยหยุดไปก่อนกันเลยดอก
นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนสปริงครับ
ดูครับ แผ่นคาดแผ่นคาด เพราะว่า แผ่นคาดบ่จับดินี่
ใส่ผิดบ่
อืม